สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัทมารีวิวรถให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆคันนี้ไปใช้งานเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะ ใครที่สนใจติดต่อมาหานัทได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ห้ากไก่ดชดา หนึ่งแปดศูนย์หก กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีสวยๆดูแลกันง่ายๆเลยนะโคมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะ กระจกเดิมเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวใครซื้อรถกันนั้นนะ แถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ลูกค้าไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอก รอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะฝ้าสวยๆในส่วนของเบาะนะคะคันนี้เขาจะได้เป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะเบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยนะคะเบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆนะคะหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะเดิมๆเลยนะการันตีโครงสร้างให้นะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนรับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะเบาะด้านหลังนี่ก็ไม่มีช้ำเลยนะคะสวยๆข้อดีของเบาะผ้านะคะลูกค้าระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะดูแลทำความสะอาดยากนิดนึงเนาะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดกันไปเลยนะคะไฟท้ายนะคะลูกค้าเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์มาให้สวยงามนะคะมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดเลยนะคะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดนะคะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆตัวนี้เดี๋ยวเราเอาถาดรองมาปิดให้อีกทีหนึ่งนะคะบอดี้ด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะลูกค้าบอดี้เดิมๆไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ล้ออะไหล่นะคะอยู่ครบอุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะหัวน็อตด้านหลังนะคะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงด้านท้ายกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะใครสนใจคันนี้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะลูกค้าราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะเครดิตดีจัดเต็มได้นะคะผ่อนนานเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะลูกค้าเตรียมเอกสารรอได้เลยนะคะเราให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะหรือไม่สะดวกขึ้นมารับรถเราก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้เช่นกันนะคะใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอโทรเข้ามาแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะนัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันต่อเลยนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะลูกค้าตรวจสอบประวัติได้เลยนะเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมๆนะคะคันหน้าเดิมๆเลยไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ ฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการรถไปใช้งานนะคะ เดือนหน้าสงกรานต์แล้วนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ทันไม่กระทันหันเนาะ จะได้มีรถไว้ใช้เที่ยวสงกรานต์หรือขับกลับบ้านนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ